พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศงามๆ มาฝากค่ะ เสียงอันมันจะทุ่มมาได้นี่พี่น้อง มันจะทุ่มแล้วค่ะ เอาไปบรรยากาศงามๆ มาฝากค่ะ ดอกหญ้า ดอกหยังก่อพี่น้อง ดอกอะไรนะ <laughs> ฝนตกมากก็ทันได้ตัด ดอกหยังก็ดอกหญ้าคาไหมพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ งามๆ พี่น้องค่ะ จ้า บรรยากาศรอบๆ ด้วยค่ะเด้อ พุ้นน่ะ คันสิย่างไอ้พุ้น คนย่างอยู่พุ้น เห็นแต่หัวลิบแลบลิบแลบอยู่ มันก็ไกลเนาะ ข้อยก็บ่อยากโค้ง คันโค้งไม่มีเห็ด ข้อยก็พอโค้ง มันค่ำแล้ว บ่แม่นหยังพี่น้อง มันค่ำแล้วค่ะ เจองามค่ะ งามค่ะ บ้านนั้น อะไร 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 แต่ว่าตะเว็นมันก็บ่งาม วิวกันค่ะ จ้า มันก็
เอง ตำเอง กินเอง อร่อยเอง <laughs> จืดจะอร่อย แต่อร่อยอยู่ตามฉบับฉันค่ะ เฉย <laughs> อร่อยเฉย อร่อยเฉย จืดจะอร่อย แต่ค่อยอร่อยเอง ปลูกเอง กินเอง อยากปลอดสารก็ต้องทำเอง อร่อยเองค่ะ อยากคิดอยาก พี่น้องจ๋า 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 คิดอยากค่ะ คิดอยากค่ะ คิดอยากฝานอย่างนี้แล้วเราไปตำมันก็เป็นเส้นๆหน่อยๆนะพี่น้องเด้อ มาแต่ไฮ่แต่นา มือดำมือกำ แต่ว่ากินเองอร่อยเองนัวเองค่ะ สวนปลอดสารนะคะ ปลอดสารนะคะ ปลอดสารนะคะ ยังดีที่ยังไอเหลือพายุที่อยู่ด้วยกัน พายุนั้นมาเธอยังอยู่ด้วยกัน ก็ขอบคุณหลายๆ ส้มตำจากสวนนะคะ สดจากสวนนะคะ ลองสดจากสวนปลอดสารนะคะ ปลอดสารนะคะ ชอบไหม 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 ไอ้ตู่ อีตู่ อีตู่ อีตู่เขาลากมามีแต่อัน อีตู่ อีตู่